อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าบิลเกตเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ที่ทรงอิทธิพลทางด้านความคิด แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ที่จุดกระแสการเปลี่ยนแปลงต่างๆของโลกอยู่เสมอนะคะข้อสำคัญก็คือว่าเขาเป็นหนึ่งในนักอ่านระดับโลกค่ะ โดยหนังสือเล่มแรกนะคะในปี 2025 ที่เขาแนะนำให้เราอ่านเนี่ยตอนนี้ได้กลายเป็น International Bestseller ไปแล้วค่ะ หนังสือเล่มที่ว่าก็คือ The Coming Wave ค่ะ เป็นเล่มที่มุสตาฟาสุไลมานนะคะเขาเขียนร่วมกับไมเคิลปาสกาค่ะ โดยมุสตาฟาสุไลมานเนี่ยเขาเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง DeepMind Inflection AI แล้วก็เป็น CEO ของ Microsoft AI อีกด้วยค่ะ ข่าวดีก็คือว่าเล่มนี้นะคะแปลออกมาเป็นไทยแล้วอย่างรวดเร็วค่ะ ภายในเล่มเนี่ยนะคะ มีคนดังมากมายเลยที่มาเขียนคำนิยมให้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวบิลเกตเองนะคะยูวัลโนอาห์แฮรารีผู้ที่เขียนเซเปียนค่ะอัลกอร์อดีตรองประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา เอริกชมิดอดีต CEO ของ Google แดเนียลคานิมานผู้เขียน Thinking Fast and Slow ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกมากมายหลายท่านทีเดียวนะคะ อ่านเล่มนี้แล้วค่ะ เราจะได้รู้อะไรบ้างไปดูกันค่ะ ข้อแรกเลยค่ะ เราจะได้รู้ว่า AI และเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยมันจะก่อให้เกิดอะไรบ้างกับมวลมนุษยชาตินะคะ และเราจะมีแนวทางในการควบคุมความเสี่ยงนี้ยังไงบ้าง เพื่อไม่ให้มันเนี่ยกลับมาทำลายล้างพวกเราได้ค่ะ ข้อที่ 2 AI และเทคโนโลยีต่างๆ ที่มีพลังงานอย่างล้นเหลือเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและการเมืองในระดับโลกอย่างแน่นอนค่ะ และนี่ไม่ใช่คำพูดลอยๆนะคะ เพราะมันเป็นข้อมูลที่ได้รับการวิเคราะห์แล้วจากผู้เชี่ยวชาญชั้นนำในอุตสาหกรรมต่างๆ ทั่วโลกค่ะ ข้อที่ 3 ไม่ว่าจะ AI หุ่นยนต์ เทคโนโลยีชีวภาพ และนวัตกรรมต่างๆ ที่กำลังพัฒนากันอยู่ตอนนี้นะคะ มันจะช่วยให้เราได้รับประโยชน์อย่างมากมาย แต่มันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่จะไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวในการจัดการกับความเสี่ยงเหล่านี้ค่ะ น่ากลัวเหมือนกันนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ เทคโนโลยีล้ำยุคต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ และในอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะคะ มันจะทำให้เกิดโอกาสใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อนค่ะ แต่ขณะเดียวกันนะคะ ถ้ามันไปตกอยู่ในมือของคนที่มีเจตนาร้าย มันก็อาจจะกลายเป็นหนทางหายนะอย่างที่เราคิดไม่ถึงด้วยเหมือนกันค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ ลักษณะพิเศษของคลื่นเทคโนโลยีที่กำลังมาที่ทำให้ความท้าทายในการควบคุมเนี่ยมันรุนแรงขึ้นเนี่ยก็ได้แก่ความอสมมาตร การวิวัฒนาการแบบเร่งความเร็ว การใช้งานแบบอเนกประสงค์ แล้วก็ความเป็นอิสระ 4 อย่างนี้แหละค่ะที่มันทำให้มนุษยชาติอย่างนักวิเคราะห์หรือนักวิจัยต่างๆ เขาเริ่มที่จะหวาดกลัวค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ นวัตกรรมหนึ่งที่กำลังเติบโตก็คือความสามารถในการทำงานเป็นกลุ่มของหุ่นยนต์ ซึ่งจะขยายศักยภาพของหุ่นยนต์แต่ละตัวเนี่ยให้กลายเป็นจิตรวมหมู่นะคะ อย่างเช่น Kilobots เป็นต้นค่ะ ข้อที่ 7 เทคโนโลยีทำให้เกิดการไหลเวียนของผู้คน ข้อมูล ความคิด ความรู้ สินค้า ทุน และความมั่งคั่งในระดับโลกค่ะ และเทคโนโลยีเนี่ยก็ได้กลายเป็นส่วนสำคัญของยุทธศาสตร์ทางภูมิรัฐศาสตร์ในระดับโลกไปแล้วด้วยค่ะ นี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งอันน้อยนิดมากๆนะคะ จากข้อมูลต่างๆที่มันอัดแน่นอยู่ในเล่มนี้ ที่มุสตาฟาเนี่ยเขาเขียนแบบตรงไปตรงมากระแทกใจและทำให้เราได้คบคิดค่ะ เนื้อหาทั้งหมดในเล่มเนี่ยนะคะ จะช่วยให้เราตระหนักว่าตอนนี้มันกำลังมีคลื่นลูกใหม่ แล้วก็เป็นคลื่นลูกใหญ่ที่กำลังจะซัดเข้าหามวลมนุษยชาติ และเรากล้าพอหรือไม่ที่จะจัดการกับความท้าทายดังกล่าวนะคะ เพราะ AI เนี่ยมันคืออำนาจและทางเลือกที่ยากลำบากที่สุดที่เราต้องเผชิญในศตวรรษที่ 21 นี้ค่ะ